ครับผมสวัสดีครับเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่นะครับขั้นตอนสุดท้ายของท่ายืนด้วยมือนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเป็นขั้นตอนที่เอาขาสูงสุดนะครับ ล็อกหัวไหล่นะครับเกร็งหน้าท้อง ม้วนสะโพกแล้วก็ขมิบก้นนะครับสี่อย่างนะครับล็อกหัวไหล่เกร็งหน้าท้องม้วนสะโพกแล้วก็ขมิบก้นนะครับมาดูกันครับ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมนะครับเริ่มจากขั้นตอนแรกเลย ขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามนะครับอย่าเพิ่งเอาขาขึ้นนะครับจัดระเบียบร่างกายให้ตรงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาขาขึ้น ล็อกหัวไหล่นะครับเกร็งหน้าท้อง ขมิบก้น นะครับนี่นะครับ พยายามปล่อยให้สุดแขนนะครับ นี่นะครับ ให้สุดแขนนะครับ ล็อกหัวไหล่เกร็งหน้าท้อง ม้วนสะโพกแล้วก็จะมีก้นนะครับจะทำให้ตรงสวยนะครับขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ